ไอ้จอมันร้องต้อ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 ลูก ไหนตุ๊กแกเสียงตุ๊กแกไหนลูก ต้อต้อ ต้อต้อ อะต้อต้อสบายจริงๆเลย อะสบายจริงๆเลย สบายกันจริงๆเลยเนี่ย สบายกันจริงๆเลย โอ้โห สบายไหมลูก สบายจริงๆเลย สบายที่สุดเลยกินมันญี่ปุ่นกันครับ กินมันญี่ปุ่นกันครับ อันนี้นอนกินเลยเหรอลูกมันจะสบายเกินไปแล้วเนี่ย มันจะสบายเกินไปแล้ว สบายเกินไปแล้วหลานยายเนี่ย มันสบายจริงๆเลย